โอเค สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันกับครูแต้มอีกในวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่2นั่นเองค่ะ เรายังอยู่ใน At Home Unit 3 นะคะ วันนี้ครูแต้มมีเพลงมาฝากนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเรียนนักเรียนพร้อมหรือยัง
A nest is a home for a bird. A hive is a home for a bee. A hole is a home for a rabbit. And a house is a home for me. A nest is a home for a bird. A hive is a home for a bee. A hole is a home for a rabbit. And a house is a home for me.
โอเค เพลงพร้อมไหมคะลูก เอ๊ะบ้านของเบิร์สเรียกว่าอะไรนะ จำได้หรือยัง โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะลูกนะ เดี๋ยวเรามาทวนคำศัพท์แต่งห้องกันกับคุณครูนะคะ ไปกันเลย ไม่ใช่ ไม่ฟังเพลงแล้ว ค่ะ มาดูห้องแรก อันนี้อ่านว่าอะไรคะ เก่งมาก bedroom bedroom ห้องอะไรคะ ห้องนอน ถูกต้อง ต่อไป bathroom bathroom ห้องอะไรคะ ห้องอาบน้ำ ถูกต้อง ห้องอาบน้ำหรือห้องน้ำนั่นเองนะ และห้องที่3คือห้อง kitchen ห้องครัว ใครที่ยังจำไม่ได้นะคะ ลูกทวนกันบ่อยๆนะคะ และห้องสุดท้ายที่เราเรียนกันคือ living room เก่งมากห้องอะไรคะ ห้องนั่งเล่น ห้องพักผ่อน ห้องรับแขกนะคะ ไป ถ้านักเรียนจำชื่อห้องแต่ละห้องได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่า เอ๊ะ แล้วอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องแต่ละห้องเนี่ย นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมนะ มาทวนกันดีกว่า อันแรกอ่านว่าอะไรคะ fish fish เก่งมาก แปลว่าอะไรคะ ตู้เย็น ที่สอง sofa sofa แปลว่าอะไรคะ โซฟานั่นเอง และ toilet toilet shower shower spoon spoon wardrobe wardrobe และสุดท้ายคือทีวีนะคะ คราวนี้วันนี้นะครูแต้ม มาทวนเพลงให้มาเปิดเพลงให้นักเรียนฟัง ทวนคำศัพท์ห้องแล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ในแต่ละห้อง เพราะว่าเราจะทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ตอนนี้คนเก่งของครูแต้มไปหยิบหนังสือเรียนมาลูก เล่มนี้นะ และเปิดไปที่หน้า 54 เลยค่ะ พอนักเรียนเปิดไปที่หน้า 54 เปิดยังลูกเปิดยังเปิดลูกเปิดเร็ว คราวนี้นะคะ เขาบอกว่า ไหนเขาว่าอะไร เขาบอกว่า listen and underline the words you hear แปลว่าให้นักเรียนตั้งใจฟัง เสร็จแล้วก็ขีดเส้นคำศัพท์ที่นักเรียนได้ยินนะคะหน้านี้ใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่งเขาจะบอกว่าอะไรคะ In my bedroom อ่านตามก่อนนะลูก In my bedroom there is a bed a wardrobe เดี๋ยวนักเรียนคอยดูนะว่าเขาจะให้นักเรียนฟังเขาว่าอะไรเดี๋ยวครูแต้มพาอาจจะช้าก่อน แล้วนักเรียนลองฟัง ถ้าเขาพูดถึงว่ามันเป็น bed นักเรียนก็ขีดคำว่า bed <coughs> ขอโทษทีลูก ต่อไปข้อที่สองอ่านตามลูก In my bathroom อีกหนึ่งรอบ In my bathroom there is a shower, a toilet. In my bathroom there is a shower, a toilet. ต่อไปที่สาม In my kitchen there is a spoon, a fish. ข้อที่สี่ลูก In my living room ครูแต่พาอ่านช้าๆนะ แล้วเดี๋ยวหนูไปฟังเขาก็จะพูดเร็วมาก There is a sofa, a TV, a sofa. ตอนนี้ นักเรียนพร้อมหรือยัง ไปเอาเปิดหนังสือหน้า 54 แล้วใช่ไหมคะ ไม้บรรทัดหนึ่ง ไม้บรรทัดลูกแล้วก็ดินสอ ใครพร้อมแล้วยกมือหน่อย ใครพร้อมแล้วยกมือหน่อย โอเค งั้นเตรียมนะคะ ลูกครูเต็มจะเปิดแล้วนะ ฟังตั้งใจเลย พร้อม 3 4 ขอเสียงมา
Smart Listen Track B, page 54. 1. In my bedroom, there is a wardrobe. 2. In my bathroom, there is a shower.
สองข้อแล้วนะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่า in my bathroom มันคืออะไร ต่อไป ข้อที่3ค่ะลูก
3. In my kitchen, there is a fridge. 4. In my living room, there is a sofa.
ทันไหมคะ อีกหนึ่งรอบนะลูกนะ เตรียมพร้อมเดี๋ยวครูแต้มจะหยุดทีละข้อนะคะ แล้วก็ขีดเส้น โอเค
Page 54. 1. In my bedroom, there is a wardrobe.
ทันไหม
Smart Listen Track B, page 54. 1. In my bedroom, there is a wardrobe. 2. In my bathroom, there is a shower. 3. In my kitchen, there is a fridge. 4. In my living room, there is a sofa.
โอเค ให้เวลาทำนะคะ เพราะว่านักเรียนต้องฟังไปด้วยขีดเส้นไปด้วยใช่ไหมคะ เขาบอกว่าอันแรก in my bedroom there is a จุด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 ฟังว่าอะไรขีดเลยสอง in my bathroom there is a จุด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 จำได้ไหมสามสี่เฉลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า in my bathroom there is a wardrobe ที่สอง in my bathroom there is a shower ข้อที่สาม in my kitchen there is a fridge และข้อสุดท้าย in my living room there is a sofa โอเค ขีดเส้นหรือยัง ถ้าอย่างนั้นวันนี้หนูไปคัดสี่ประโยคให้ครูแต้มหน่อยนะลูกนะ หนูก็คัดว่า in my bedroom there is a เอาที่เราขีดเส้นนี่ a wardrobe มาเลย ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องขีดไม่ต้องเขียนมานะ เอาอันเดียวที่เราฟัง ข้อที่สองก็ in my bathroom there is a shower พอ ข้อที่สาม In my kitchen there is a fridge ก็ข้อนี้เลย แค่นี้ และข้อที่สี่นักเรียนก็ In my living room there is a sofa โอเคไหมคะลูกทำแค่นี้เองสำหรับภาษาอังกฤษวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะลูก โอเค bye เดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ